น้องๆ คนไหนกำลังเจอปัญหาเวลาเล่นเกมอยู่แล้วแบตเตอรี่ลดเร็วมาก พี่แนะนำให้ใช้แอปนี้เลยครับ Nox Booster เข้ามาที่หน้าหลักของตัวแอปเลือกฟังก์ชันประหยัดแบต ฟังก์ชันนี้จะช่วยสแกนและปิดแอปที่กำลังเปลืองแบตอยู่พื้นหลัง มาที่ฟังก์ชัน Smart Power Saver ฟังก์ชันนี้สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ได้ แล้วยังสามารถเลือกโหมดประหยัดแบตตามที่ต้องการ มีทั้งหมด สี่ โหมด โหมดที่ หนึ่ง โหมดประหยัดแบตอัจฉริยะ จะช่วยปรับการตั้งค่าให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ใครที่แบตมือถือลดเร็ว พี่แนะนำให้ใช้โหมดนี้นะ สอง โหมดประหยัดแบตพลังงาน โหมดนี้จะช่วยปิดฟังก์ชันทั้งหมดเพื่อลดการใช้แบต โหมดที่ สาม โหมด Sleep จะเข้าสู่โหมด Sleep โดยอัตโนมัติตามเวลาที่เราตั้งไว้ โหมดที่ สี่ โหมดกำหนดเองสามารถปิดเปิด Wi-Fi Bluetooth ปรับความสว่างตามความต้องการของผู้ใช้งาน แล้วยังมีฟังก์ชันเพิ่มประสิทธิภาพในการชาร์จทำให้เราชาร์จแบตได้เร็วขึ้นมากๆ แล้วยังมีฟังก์ชันที่ทำให้โทรศัพท์มือถือของเราลื่นมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือฟังก์ชัน Boost RAM ช่วยปล่อยแรมให้มือถือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับมือถือช่วยให้การดำเนินแอปต่างๆ เป็นไปอย่างรวดเร็วทันใจไม่เสียเวลาไม่ต้องรอนาน ฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังแก้ปัญหาการเล่นเกมค้างและกระตุก ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Nox Booster ใครที่ไม่สะดวกเข้าไปใน Play Store กดที่ลิงก์บนสุดของใต้คำอธิบายพี่เลย ติดตั้งเสร็จแล้วอย่าลืมมาให้ ห้า ดาวกันด้วยนะครับ โอเคฮะ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วย เอ้ย อยู่กับพี่เอง Sharky ฮะ กลับมาอีกแล้วครับผมสำหรับ King Legacy ไม่ได้เล่นตั้งนานคิดถึงจัดๆเลย เฮ้ย วันนี้มาในธีมอ่าซานตาคลอสว่ะเออซานตาคลอสใส่หมวกแก๊ปสะพายกระเป๋าด้วยอะไรจะหล่อเท่ขนาดนั้นล่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเสกเจ้าทะเลให้คนในเซิร์ฟตีกันนะนะเฮ้ย ราคาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux เลยชิบหายเออผมน่าจะเสกได้ สองสาม รอบแหละเพราะว่า Robux ผมมีพันกว่าๆเองเฮ้ย หวังว่าวันนี้จะไม่เกลือนะชิบหายเอออยากเห็นกล่องทองจังไม่ได้เล่นนานไม่เห็นกล่องทองมาหลายวันแล้วดิเอ้ยก่อนจะไปรับชมคลิปครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยขอบคุณมาก
เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ r e s i c Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate แปดถึงสิบ กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ ร้านนี้เลย r e s i c Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับ เข้ามาในเซิร์ฟปุ๊บเจ้าทะเลมันก็เกิดเลยเว้ยโอ้โห ตอนนี้เพื่อนๆก็ลุมกระทืบไปโครงกระดูกลอยน้ำอยู่นะเหลือผมคนเดียวนี่แม่งยังไม่ได้ไป อายิผายงั้นกูต้องรีบแล้วเดี๋ยวไม่ทันได้กล่องกับเขาโอเค let's go กันเลยเอาล่ะมาถึงแล้วฮะโอ้โหแต่นี่โครงกระดูกลอยน้ำเลือดมันก็เหลือนิดเดียวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเราไปช่วยดีกว่าจะได้ตายไวๆโอ้โหเซิร์ฟนี้ก็ตีเจ้าทะเลไวเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเข้าไปกระทืบมันในลูกบอลหิมะเลยดีกว่านี่ปลาเคียวเสริมคมกระทืบเขาให้ด้วย ออกมาก่อนฮะเดี๋ยวมา skill ใส่โกชิบหายเดี๋ยวตายขึ้นไปข้างบนฮะนี่ต่อยสั่นสะเทือนเขาให้กระทืบเขาให้ด้วยเฮ้ยโอ้ยชิบหายโอ้โหแม่ง skill เดียวครึ่งหลอดอะไรจะแรงขนาดนั้นล่ะไอโครงกระดูกลอยน้ำเอาล่ะตอนนี้มันก็ใกล้ตายแล้วครับผมเอ้ยเลือดเหลืออยู่นิดเดียวแล้วเฮ้ยยัดทุก skill ที่มีใส่มันเข้าไปนี่ปลาเคียวก็ให้เฮ้ยเรียบร้อยจะตายแล้วครับผมเออเดี๋ยวเรียกคลื่นสึนามิมาดีกว่าโดนคลื่นโลกนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วนะมาแล้วครับคลื่นกูเฮ้ยฝันดีครับน้องเจ้าทะเลแตกไปซะได้มาสิบห้า candy โอเคครับเราไปดูกล่องกันดีกว่าเฮ้ยตัวนี้เราไม่ได้เสกนะเอ้ย tier หนึ่งแน่เลยกูว่านี่อุ้ย tier สองเฮ้ย เอาเรื่องแม่งเปิดมาได้ tier สองสุดยอดไปเลย ผลแดง โอ้โหแม่งไอ้ผลม่วง ผลน้ำแข็งซะด้วยให้เจ้าทะเลแดกเลยแล้วกันเอาที่หายแล้วกูจะแคปภาพทำไมเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเราไปเสกเจ้าทะเลกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอก่อนนี้จมก่อน โอเคครับกลับมาจุดที่ set spawn ไว้ฮะแม่งเอ้ยรอมาสักพักแล้วเกาะมันก็ไม่จมสักทีเมื่อไหร่มันจะจมเนี่ยเออเอาเอาจมเร็วหายไปแล้วลูกศรสีแดงเสกเจ้าทะเลกันเลยดีกว่าเฮ้ยจัดไปเลยวัยรุ่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux ซื้อไปเลยอันน่ะโอ้โหเอ้ยมันขึ้นข้อความสีเขียวข้างบนด้วยว่าใครเสกเฮ้ยไปกันเลยครับผมซื้อเรือกันเลยเอ้ยดูข้อความดีกว่าว่ามันจะมีคนพิมพ์หรือเปล่ามันเสกเจ้าเฮ้ยธรรมดาบ้านรวยก็อย่างงี้แหละไปดีกว่าครับเราไปตีเจ้าทะเลตัวต่อไปกันเลยผมแค่เสกเจ้าทะเลคนในเซิร์ฟดีใจยังก็ถูกหวยชิบหายเออเหงาเรื่องก็ Sharky เงินมันเหลือนะแม่งเอ้ยเหลือไม่กี่บาท โอเคครับตอนนี้ผมก็ขับเรือลงมาถึงเป็นคนแรกจนได้นี่ปลาเคียวเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบเรียกคลื่นมาเลยลูกพี่อุ้ยหลบลูกโป่งน้ำมันก่อนนี่สั่นสะเทือนกระทืบหน้าเขาให้ด้วยจัดเข้าไปหนึ่ง combo เจ็บเจ็บไปสิครับอุ้ยเฮ้ยผมตีไปแป๊บเดียวเลือดมันลดไปข้อหนึ่งโอ้โหโคตรแรงสั่นสะเทือนโอเคครับตอนนี้เจ้าทะเลมันก็เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วหูยคนในเซิร์ฟนี้ตีเจ้าทะเลกันโคตรเร็วเดี๋ยวเสกให้อีกตัวเลยละกันนะนะถ้าจะตีไวกันขนาดนี้สงสัยยังตีไม่จุใจกันเฮ้ย โอเคครับตอนนี้เจ้าทะเลมันก็ใกล้ตายแล้วเว้ยเลือดมันเหลืออยู่นิดเดียวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเสกให้อีกตัวดีกว่าแม่งเอ้ยคนในเซิร์ฟนี้ตีเจ้าทะเลกันไวเกินนะชิบหายได้เวลาปิดฉากแล้วครับผมเก็บสั่นสะเทือน skill V ไว้ปิดฉากเลยเนี่ยเรียกคลื่นออกมานี่คลื่นพี่มาแล้วจ้าลาก่อนเรียบร้อยแตกเฮ้อโอเคครับเราไปดูกล่องกันดีกว่ากล่องทองจะมาหรือเปล่าตัวนี้เฮ้ยอุตส่าห์เสกเลยนะเว้ยทำใจก่อนโอเค ลงไปดูกันเลยคือโอ้โหแม่งไอ้ tier หนึ่งอะไรวะเนี่ยตัวที่เสกทำไมได้ tier หนึ่งแล้วเนี่ยทั้งสองร้อยเจ็ดสิบกว่า Robux เลยนะเว้ยเสกมาตัวแรกแม่งก็เกลือเลยชิบหายอะไรมันจะขนาดนั้นสองร้อยเจ็ดสิบ Robux กูโอเคครับตอนนี้ก็รอเกาะมันจมก่อนนะนะเดี๋ยวเสกอีกตัวเลย บ้านรวยอยู่แล้วครับผมบ้านรวยมาสั้นมามันรวยแต่เขือสิแม่งนี่ตอนนี้ Robux ก็จะหมดแล้วแล้วเมื่อไหร่ลูกศรมันจะหายไปสักทีวะเออเฮ้ยหายไปแล้วครับผมจัดไปเลยตัวที่สองฮะเสกไปเลยนี่ตัวนี้กล่องทองต้องมานะเว้ยแม่งเอ้ยเสกแล้วได้เกลืออย่างนี้ก็ไม่เอาโอเคเสกไปแล้วครับผมเฮ้ยสองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux เฮ้ยถ้าตัวนี้เกลืออีกกูย้ายเซิร์ฟแล้วนะชิบหายเออคนในเซิร์ฟนี้โชคดีจังเลยที่ผมจะมาเสกเจ้าทะเลให้นี่อืมโอเคซื้อเรือแล้วก็ลุยกันเลยไปรุ่นไป let's go โอเคครับมาถึงแล้วได้เวลากระทืบเจ้าทะเลกันแล้ววัยรุ่นนี่สั่นสะเทือนต่อยเขาให้โอ้ยชิบหายลืมปิดแชทกูจะจมน้ำเอาเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาก่อนฮะโอ้โหคุยแม่งเอ้ยเกือบตายน้ำมันชิบหายเอาดูเหมือนว่าคนในเซิร์ฟจะรู้แล้วแน่ว่ากูเป็นใครแม่งเอ้ยถูกจับได้ซะแล้ว ตอนนี้เจ้าทะเลเลือดก็จะครึ่งหลอดแล้วฮะแม่งคนในเซิร์ฟนี้แม่งตีกันยังเร็วอุ้ยชิบหายกูจะตายเฮ้ยแม่งเลือดละหมื่นกว่าหลบก่อนเฮ้ยขอไปพักเพิ่มเลือดก่อนนะวัยรุ่นเดี๋ยวขอเรียกคลื่นมาก่อนก่อนไปนี่ฝากคลื่นไว้สี่ลูกเฮ้ยไปแล้วจ้ะ โอเคครับผ่านไปสักพักครับตอนนี้เลือดเจ้าทะเลก็เหลือเท่านี้แล้วตีกันไวมากเซิร์ฟนี่เรียกคลื่นมาเลยกลางตัวมันกระซวกเขาให้นี่ มาคลื่นพัดมันพัวหูยเจ็บๆไปสิครับคลื่นลูกละหมื่นอ่ะคิดเอา skill V ผมรี cooldown เสร็จแล้วฮะนี่ skill ไปเลยคลื่นมาแล้วกระซวกเขาให้ชัวเข้าไปฮีกระทืบมานะโอ้ยชิบหายเฮ้ยกูจมน้ำเฮ้ยแม่งเฮ้ยอุ้ยชิบหายโดนลูกโป่งมาด้วยเอ้ยชิบหายจะตายเฮ้ยไปแล้วจ้าวัยรุ่นออกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตายชิบหายอุ้ยชิบหายดีนะแม่งมีฮาคิสังเกตถ้าไม่ได้เปิดฮาคิสังเกตกูเรียบร้อยไปแล้ว เอาล่ะได้เวลาปิดฉากเจ้าทะเลแล้วฮะ skill V ไปเลยนี่เรียกคลื่นมาเร็วฝันดีครับน้อง เรียบร้อย เอาแม่งเอ้ยไม่ตายโอ้โหโดนคลื่นไม่จัง ต่อยเข้าไปกระทืบไปที่คอฮะฟันธรรมดาเรียบร้อยแตกเฮ้ยโอเคครับเราไปดูกล่องกันดีกว่าเอ้ยกล่องทองต้องมาแล้วป้าวัยรุ่นกล่องอะไรเพื่อนโอ้โห tier สองโอ้ยแม่งเอ้ยทำไม tier สองล่ะเนี่ยไม่ให้ tier สามมาว่าชิบหายโอ้โหได้มาแปดเพชรฮะอุ้ยได้ผล gravity มาเฮ้ยแม่งเอ้ยรหัสนี้ไม่มีกระเป๋าเก็บของทิ้งไปแม่งเลย นี่ไงเฮ้ยมีคนรู้ฮะว่าผมมาจากช่อง Sharky ถามว่าต่อไหมด้วยไม่เอาครับแม่งเซิร์ฟนี้เกลือ ไปแล้วจ้า โอเคครับย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่งฮะเซิร์ฟนี้มีคนไทยอยู่ซะด้วยเอ้ยเสกเลยละกันวัยรุ่นเข้าไปที่ร้านค้าฮะนี่ตัวที่สามกับผมตัวนี้กล่องทองต้องมาแล้วนะเว้ยแม่งตัวหนึ่งแม่งอย่างแพงโอเคจัดไปวัยรุ่นเฮ้ยไปตีเจ้าทะเลกันดีกว่าครับ เอาล่ะซื้อเรือแล้วไปกระทืบเจ้าทะเลกันดีกว่าฮะแม่งเอ้ยอุตส่าห์เสกให้เสียใจว่ะคนในเซิร์ฟนี้ไม่มีใครดีใจเลยชิบหาย จะถึงแล้วฮะนั่งเรือชิวๆผมปิวได้ไงเฮ้ยอะไรของกูน่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปกระทืบเจ้าทะเลเลยมาแล้วโหเฮ้ยเร็วจ้าเลยมาถึงเป็นคนแรกมาวัยรุ่น ขึ้นเกาะไปเลยฮะนี่อย่าไปกลัวมันเราห้าวพอเออขึ้นไปบนภูเขาเลยละกันเรียกคลื่นออกมาฮะ พัวเข้าไปเรียกคลื่นมาแล้ววัยรุ่นโอ้โหมาแล้วฮะโอ้โหเฮ้ยเพื่อนก็เรียกมาว่ะแปดลูกเลยทีเดียวเชียวตูมเข้าไปโอ้ยชิบหายเฮ้ยลืมปิดแชทกูจะตายน้ำเอาเนี่ยเฮ้ยโอ้ยขึ้นอุ้ยชิบหายเฮ้ย skill ไม่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาแม่งเอาชิบหาย bug อะไรดิ เรียบร้อยแต่จอนได้ชิบหาย skill ไม่ไปอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมตีเจ้าทะเลมาโคตรนานแบบนานมากๆฮะโอ้คนในเซิร์ฟนี้ไม่ช่วยกันเลยมัวแต่ไล่ฆ่ากันในชิบหาย ผ่านไปนานจัดๆเลยแม่งไงตอนนี้มันก็จะตายแล้วครับผมโอ้โห กระทืบเขาที่กระบาลมันฮะต่อยเขาให้ด้วยเรียบร้อยฝันดีครับเจ้าทะเลเออกว่าจะตายได้นะแม่งเอ้ยเกือบครึ่งชั่วโมงโอเคกล่องทองต้องมาแล้วล่ะโอ้โหแม่งเอ้ย tier หนึ่งอะไรวะเนี่ยเฮ้ย tier สามไม่มาเลยอีหยังวะทำไมมันเกลือขนาดนี้เราไม่ล้วน เสกต่อไม่ได้แล้วฮะอัง Robux กูหมด เอาล่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะนะเฮ้ยสำหรับวันนี้ Sharky ขอตัวลาไปก่อนใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะวัยรุ่นทั้งหลาย